กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้ครับมีแนวทางตัวเลขนะครับ มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับที่มีแนวทางครับตัวเลขของป้าน้อยนะครับเคย มาลงทางช่องเฮาแล้วนะครับถ้า FC เคยติดตามแนวทางของป้าน้อยนะครับ เนื่องจาก แนวทาง งวดที่ผ่านมานะครับ ของป้าน้อยได้เดินเข่ามาแล้วงวดสองงวดติดแล้วนะครับก็เลยสิเอามาฝากมาตอน FC กัน หลังจากก้อนหน้านั้นนะครับแนวทางตัวเลขของป้าน้อยนะครับ แนวทางของป้าน้อยเพิ่นหลุดไปนะครับก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งแนวทางครับ มาให้ทางแอดวิไลนะครับ หลังจากเพิ่นว่าแนวทางได้เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ ป้าน้อยก็เลยได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เข้าสองงวดติดแล้วนะครับ ก็คือ งวดที่1กุมภาแล้วก็16กุมภานะครับ1มีนาคมนี้นะครับป้าน้อยได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กสิเอามาฝากมาตอน FC คือเก่านะครับ เพราะว่าป้าน้อยเคยลงทางช่องเฮานะครับ มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ FC ขาประจำ นะครับ ทางช่องก็คือสิรู้กันดีนะครับ มื้อนี้ นะครับเอามาฝากมาตอนกัน ครับขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางแอดวิไลได้มีกำลังแรงใจหาคลิปตัวเลขแนวทาง บ่ว่าสิเป็นสำนักเก่านะครับ หรือว่าสำนักใหม่ นะครับ บางสำนักนะครับเพิ่นก็เคยลงทางช่องเฮา ก็คือเบานะครับ ถ้าแนวทางเพิ่นหลุดงวดสองงวดติด บางสำนักก็งดไปนะครับมื้อนี้นะครับก็คือเว้าเจหน่อยกลับมาแล้วนะครับ หลังจากแนวทางตัวเลขของเจหน่อยได้เข้านะครับ เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เป็นสำนักเก่าแต่กลับมาใหม่นะครับFC ก็คือสิ จือสิจำนะของป้าหน่อยได้นะครับมื้อนี้เอามาฝากมาตอนกัน เฮามารอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ใกล้เดินทางเข้ามานะครับใกล้โค้งสุดท้ายกันแล้ว นะครับเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเลขวิ่งแต่ละสำนักนะครับแอดวิไลเคยบอกนะครับงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าแตกว่าเข้ากันหลายสำนักนะครับถือว่าแตกว่าเข้ากันหลายสำนัก เฮาก็ติดตามกันเฮามาเข้าสอบสำนักใดนะครับ เฮาก็ลองนะครับ จับตาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นนะครับ จับตาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นแล้วก็เฮาก็มาจับใส่กันได้เลยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ถือว่ามาหลายอีหลีครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งเข้ากันหลายสำนักนะครับ ครับแนวทางป้าน้อยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ค่อยแคปหน้าจอพร้อมกัน นี่กับเพื่อนก็เป็น นักคำนวณนะครับ เคยลงทางช่องเข้ามาแล้วนะครับสำหรับป้าน้อย นะครับ1 มีนาคม เข้ามารอลุ้นกันว่า1 มีนานี้ แนวทางของป้าน้อยสิเดินต่อบ่นะครับ1 มีนาคม 67นะครับ เดี๋ยวรอทางแอดวิไลเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ อากาศร้อนแห้งครับ FC เอ้ยครับ แอดวิไลบ่ถือกันครับฤดูร้อนปานใดนะครับ เอาไงบ่มักร้อนนะครับ เป็นคนบ่มักร้อน ครับแนวทางป้าน้อยเป็นบนล่างนะครับ หน้าที่แอดวิไลชอบที่สุดก็คือหนาหนาว นะครับ มักหนาหนาวนะครับ ครับแนวทางเป็นบนล่างครับ เอาวันนี้ครับป้าน้อยได้ วิ่งนะครับ วิ่งไปที่1 กับ 4นะครับ1 กับ 4นะครับ แนวทางป้าน้อยเป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับ FC ที่ติดตามรู้กันดี วิ่ง1 กับ 4ครับมาเบิ่งสุดจับคู่เพิ่น ครับ เดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ จับคู่ครับคู่แรกครับ18ครับคู่แรก คู่2 15ครับ คู่3 17คู่4 48นะครับ คู่ที่5 45คู่ที่6 47 6คู่นะครับ FC 6คู่ นะครับแนวทางบนล่าง เอาครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับตอนนี้ทางแอดวิไลเขียนแล้วนะครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ แนวทางตัวเลขของป้าน้อยนะครับ เป็นนักคำนวณนะครับเคยลงทางช่องเฮามาหลายงวดแล้วนะครับ มื้อนี้เพิ่นกลับมาเอามาฝากมาตอนกัน เนื่องจากแนวทางตัวเลขของเพิ่นเดินมา2งวดติดนะครับ ก็คืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์และ16 กุมภาพันธ์ กลับมาเข้าเพิ่นก็เลยเอามาฝากนะครับ เตรียมแคปหน้าจอนะครับ ครับแคปหน้าจอกันเลยครับแนวทางของป้าน้อยนะครับ เขียนแล้วนะครับนี่ครับเป็นแนวทาง 1 มีนาคม 2567 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น มาฟังนะครับทางแอดวิไลสิทวนตัวเลขให้ฟังกัน วันนี้นะครับป้าน้อย 1 มีนาคม 2567 ได้ เลขวิ่งครับบนล่างด้วยครับแนวทางเป็นบนล่างครับ1กับ 4 จับคู่ครับ 18 15 17 48 45 47ครับมี 6 ชุดนะครับมี 6 ชุดเป็นบนล่าง เอามาตามต่อว่า 1 มีนาคมนี้แนวทางของป้าน้อยสิเดินต่อบ่หลังจากเดินต่อเนื่องมา2งวดติดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับป้าน้อยเคยมาลงทางช่องเฮาคือแอดวิไลได้บอก ข้างต้นนั้นนะครับ ก็ถือว่าเข้าดีเดินดีมาอยู่นะครับช่วงหลังมาแนวทางของป้าน้อยเพิ่นหลุดเพิ่นก็เลยพัก นะครับเปลี่ยนสูตรคำนวณเฮ็ดสูตรใหม่ นะครับก็เลยเอามาฝากมาตอนครับวันนี้1 มีนาคม เขามาล่อลุ้นกันต่อว่าแนวทางของป้าน้อยนะครับที่เดินต่อเนื่องบ่ อาจารย์ใดก็ให้กำลังใจกันสู้ๆนะครับ ขอให้แนวทางป้าน้อยได้เข้า FC สิได้มีโชคมีลาภกัน หรือว่า FC มักชอบนะครับเลขวิ่งของเพิ่น หรือว่าได้ไปเห็นสำนักใดที่ว่าเด็ดว่าดัง ลองเอามาจับใส่เลขวิ่งป้าน้อยก็ได้นะครับ1กับ4ครับงวดนี้ป้าน้อยได้1กับ4แนวทางเป็นบนล่างนะครับเอา น่าจับตาขึ้นกันนะครับสำหรับเลขวิ่งป้าน้อยนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นนะครับเลขวิ่งป้าน้อยนี่สิรุดยากนะครับ แต่ว่าชุดประกบคู่ นะครับก็ถือว่าพลาดไปก็มีนะครับเขาก็ให้กำลังใจกัน คิดว่า วันที่1นี่ ขอให้แนวทางของป้าน้อยเดินต่อเนื่องนะครับ สิได้เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ถือว่าหลายสำนักนะครับที่ทางช่องเฮาติดตามกันอยู่นี่นะครับถือว่าหลายสำนักกันเลยบ่หน่อยสำนักนะครับทางแอดวิไลบ่สามารถที่ เอ่ยชื่อเอ่ยนามได้ถูกสำนักนะครับ เพราะว่าหลายสำนักนะครับ นี่จังเป็นที่มานะครับย่าน FC ลืมนะครับ เพราะว่าบางสำนักเขาปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะครับ ปล่อยตั้งแต่ต่องวด เพราะว่าบางสำนักเพิ่นสิมีมาคลิปเดียวนะครับย่าน FC ลืม ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังนำ นะครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังนำ บ่อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่พลาดโอกาสนะครับ เพื่อเฮามีโชคมีชัย นำสำนักที่เฮามาเข้าชอบนะครับเฮาก็ติดตามกันไป สุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับสุขๆมันๆร่ำรวยกัน สู่ขู่สู่คน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ